สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูชัชชมทรัพย์สินนะคะ หรือครูอ้อย กับสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เช่นเคยค่ะลูก สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกม 24 มาให้นักเรียนได้เล่นกันอีกเช่นเคยค่ะ เริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ตัวเลขโดดที่กำหนดมาให้ตัวแรกก็คือ 4 2 9 และ 8 ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ เราจะเริ่มจับเวลาเลยนะคะลูก หมดเวลาค่ะนักเรียน คิดออกหรือยังคะ ถ้ายังคิดไม่ออกเรามาดูเฉลยเลยนะคะลูก เริ่มแรกนะคะ ครูจะใช้นะคะ ก็คือเลข 9 กับ 2 นะคะ โดยการนำ 9 ลบ 2 ได้คำตอบเท่ากับ 7 ต่อด้วยนะคะ นำ 7 ลบ 4 จะเหลือผลลบได้เท่ากับ 3 สุดท้ายนะคะ เหลือ 8 เราก็นำ 8 คูณ 3 ได้คำตอบเท่ากับ 24 ค่ะ ต่อกันที่ข้อที่ 2 นะคะ ตัวเลขโดดเลขแรกก็คือ 8 7 2 และ 9 ค่ะ จับเวลาเลยนะคะลูก หมดเวลาค่ะ ดูเฉลยกันต่อเลยนะคะลูก อันดับแรกค่ะ ครูจะใช้เลข 7 กับ 9 นะคะ โดยนำ 7 บวก 9 ได้คำตอบเท่ากับ 16 ต่อด้วยนะคะ นำ 16 คูณ 2 ได้คำตอบเท่ากับ 32 สุดท้ายนะคะเหลือ 8 ครูก็จะนำนะคะ 32 ลบ 8 เหลือเท่ากับ 24 ค่ะ ต่อไปในวันนี้นะคะ เราจะเหลือสูตรคูณกันอีก3แม่นะคะ นั่นก็คือแม่10แม่11และแม่12นักเรียนเตรียมพร้อมสำหรับการท่องสูตรคูณในวันนี้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปท่องพร้อมๆกันเลยค่ะ
เพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100 10 11เป็น110 10 12เป็น120
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 50 51 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 90 91 10เป็น110 11 11 121 11 12 132
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 6 10 12 6 7 12 12 7 8 14 12 8 9 16 12 9 108 12 10 120 12 11 132 12 12 144
สูตรคูณ
เมื่อเราท่องสูตรคูณกันเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเฉลยการบ้านนะคะ ที่มอบหมายนักเรียนทำนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้า 99 ในข้อ 2 ใหญ่ค่ะ ข้อ 2 ใหญ่นะคะ เป็นการแสดงการหาผลคูณ เริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ 809 คูณ 7,510 เวลาที่เราจะแสดงการหาผลคูณ เราจะนำจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่าเป็นตัวตั้ง ซึ่งก็คือนะคะนำ 7,510 เป็นตัวตั้ง แล้วก็คูณด้วย 809 ค่ะ เริ่มจากการคูณในหลักหน่วย ซึ่งก็คือเลข 9 นะคะ 9 คูณ 0 ได้ 0 9 คูณ 1 ได้ 9 9 คูณ 5 เท่ากับ 45 ใส่ 5 ในหลักร้อย และใส่ตัวทด 4 ในหลักพัน ต่อไปนะคะ 9 คูณ 7 เท่ากับ 63 รวมตัวทด 4 เป็น 67 เราก็จะใส่เลยนะคะ 67 ต่อไปค่ะ ใส่ 0 ยึดตำแหน่งนะคะของหลักหน่วย และเราจะคูณต่อในหลักสิบ ในหลักสิบนะคะ ตัวเลขเป็น0 0เมื่อคูณกับจำนวนใดต้องได้0นะคะ ดังนั้นเราก็จะใส่0เพียง ตัวเดียวนะคะลูก หรือถ้าใครจะใส่0ตามจำนวนหลักก็ไม่ผิดนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะคูณกันในหลักร้อยนะคะ ซึ่งก็คือเลข8แต่ก่อนอื่นเราจะต้องใส่0ยึดตำแหน่งหลักหน่วย และใส่0ยึดตำแหน่งหลักสิบไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ8คูณ0ได้0 8คูณ1ได้8 8คูณ5เท่ากับ40ใส่0ในหลักหมื่น และใส่ตัวทด4นะคะ ไว้บนหลักพันนะคะลูก ต่อไปค่ะ8คูณ7เท่ากับ56รวมตัวทดอีก4เป็น60เราก็ใส่ได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะนำผลคูณนะคะของทั้ง3จำนวนมารวมกัน0บวก0บวก0ได้0 9บวก0ได้9 5บวก0ได้5 8บวก7เท่ากับ15ใส่5ในหลักพันใส่ตัวทด1ในหลักหมื่น ต่อไปนะคะบวกในหลักหมื่น6บวก0ได้6รวมตัวทดอีก1เป็น7 0นะคะ ไม่มีตัวบวกแต่เราต้องดึงลงมานะคะ6ก็เช่นกันไม่มีตัวบวกเราก็ดึงลงมา สรุปนะคะเราก็จะได้คำตอบคือ809คูณ7,510หรือ7,510คูณ809ได้คำตอบเท่ากับ 6,075,590 ค่ะ ต่อกันที่ข้อที่2นะคะ ข้อที่2 603คูณ3,042เช่นเดียวกันนะคะเราจะนำจำนวนที่มีหลักมากกว่าเป็นตัวตั้งซึ่งก็คือ 3,042 คูณด้วย 603 ค่ะเริ่มคูณจากหลักหน่วย3คูณ2ได้6 3คูณ4เท่ากับ12ใส่2ในหลัก10ใส่ตัวทด1ในหลักร้อย ต่อไปนะคะ3คูณ0ได้0แต่มีตัวทด1เราใส่1นะคะ3คูณ3ได้9ค่ะ ต่อไปเป็นการคูณในหลัก10แต่เราจะต้องใส่0ยึดตำแหน่งหลักหน่วยก่อนนะคะ0คูณกับจำนวนใดต้องได้0ครูก็จะใส่0เพียงตัวเดียวอีกเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะใส่0ยึดตำแหน่งหลักหน่วยใส่0ยึดตำแหน่งหลักสิบ แล้วเราจะมาคูณต่อในหลักร้อยซึ่งก็คือเลข6 6คูณ2เท่ากับ12ใส่2นะคะ ในหลักร้อยแล้วก็ทด1นะคะ ในหลักสิบแบบนี้นะคะลูก ต่อไปนะคะ6คูณ4เท่ากับ24รวมตัวทดอีก1เป็น25ใส่5นะคะ ในหลักพันและก็ทด2ไว้บนหลักร้อย ต่อด้วยนะคะ6คูณ0ได้0มีตัวทด2เราใส่2นะคะ สุดท้ายนะคะ6คูณ3เท่ากับ18เราก็ใส่18ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนำผลคูณทั้ง3จำนวนมารวมกัน6บวก0บวก0เราได้6นะคะ2บวก0ได้2 1บวก2ได้เท่ากับ3 9บวก5ได้เท่ากับ14ใส่4ในหลักพันใส่ตัวทด1ในหลักหมื่น2ไม่มีตัวบวกแต่มีตัวทดอีก1รวมเป็น3 8ไม่มีตัวบวกดึงลงมานะคะ1ไม่มีตัวบวกดึงลงมา เราก็จะตอบนะคะ 3,042 คูณ603ได้คำตอบเท่ากับ 1,834,326 ค่ะ ต่อที่ข้อสุดท้ายนะคะข้อ3 567 คูณ 12,000 วิธีการเช่นเดียวกันนะคะเราจะนำจำนวนที่มีหลักมากกว่าเป็นตัวตั้ง 12,000 นะคะเป็นตัวตั้งและคูณด้วย567เริ่มคูณจากหลักหน่วย7คูณ2เท่ากับ14ใส่4ทด1นะคะต่อไปค่ะ7คูณ0ได้0มีตัวทด1ใส่1ต่อไป7คูณ0ได้0แล้วก็7คูณ0ก็ยังได้0นะคะ7คูณ1ได้7ค่ะ ต่อไปเราจะคูณในหลัก10นะคะแต่ก่อนอื่นเราไปใส่0ยึดตำแหน่งหลักหน่วยก่อน6คูณ2เท่ากับ12ค่ะใส่2นะคะในหลัก10แล้วก็ทด1ในหลัก10 6คูณ0ได้0มีตัวทด1ใส่1นะคะ6คูณ0ได้0และ6คูณ0ได้0 6คูณ1ได้6 เราจะไปคูณต่อในหลักร้อยก็ต้องใส่0ยึดตำแหน่งหลักหน่วย ใส่0ยึดตำแหน่งหลักสิบนะคะ ต่อไปค่ะ5คูณ2ได้เท่ากับ10ใส่0ในหลักร้อยแล้วก็ใส่1ตัวทดในหลักสิบเห็นไหมคะลูก ต่อไปค่ะ5คูณ0ได้0มีตัวทด1ใส่1 5คูณ0ได้0 5คูณ0ได้0นะคะ5คูณ1ได้5นำผลคูณทั้ง3จำนวนมารวมกันนะคะ4บวก0บวก0ได้4 1บวก2ได้3 3บวก0ได้3 0บวก1ได้1 1บวก0ได้1 0บวก0ได้0 0บวก1ได้1 7บวก0บวก0ได้7 6บวก0ได้6 5ไม่มีตัวบวกเราดึงลงมา สรุปนะคะ 12,000 คูณ567ได้คำตอบเท่ากับ 5,671,134 ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่การเรียนของเราในวันนี้นะคะลูกเราจะมาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ เรื่องที่เราจะทบทวนก็คือการคูณ100กับจำนวนที่มีมากกว่า2หลักค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ กำหนดมาให้นะคะคือ38คูณ1จะได้คำตอบเท่ากับ38ต่อไปค่ะ38คูณด้วย10 38คูณ1ได้38มี0 1ตัวเราก็เติม0 1ตัวเป็น380ต่อไปนะคะ38คูณ100 38คูณ1ได้38มี0นะคะ2ตัวเราก็เติม0อีก2ตัวก็จะเป็น 3,800 การคูณจำนวนใดกับ100สามารถหาผลคูณได้โดยคูณจำนวนนั้นกับ1แล้วเติม0ต่อท้าย2ตัว การเรียนของเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่8นะคะในเรื่องของการบวกการลบการคูณและการหารค่ะ ให้นักเรียนนะคะหยิบหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของเราขึ้นมานะคะลูกแล้วเปิดไปที่หน้า182ค่ะ การเรียนของเราในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องการคูณจำนวนที่เป็นพหุคูณของ100กับจำนวนมากกว่า2หลักค่ะ การคูณจำนวนที่เป็นพหุคูณของ100กับจำนวนมากกว่า2หลัก200 300 400 500 600 700 800 900เป็นพหุคูณของ100เราจะมาดูตัวอย่างการคูณนะคะโดยจะใช้วิธีการคูณทีละหลัก ตัวอย่างนะคะ300คูณ574วิธีการทำนะคะ เราจะนำ574เป็นตัวตั้งและคูณด้วยจำนวนที่เป็นพหุคูณของ100ซึ่งก็คือ300เป็นตัวคูณ เริ่มจากนะคะเราจะคูณในหลักหน่วย0หน่วยนะคะคูณกับ574 0คูณกับจำนวนใดก็ตามต้องได้0นะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาคูณกันต่อในหลัก10ซึ่งก็คือ0 10คูณกับ574เช่นเดียวกันนะคะ0คูณกับจำนวนใดได้0นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคุณครูจะใส่ผลคูณเพียง0เนี่ยตัวเดียวเท่านั้น นะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาคูณต่อในหลักร้อยซึ่งก็คือ300คูณ574แต่ก่อนอื่นเราจะมาใส่ศูนย์ยึดตำแหน่งของหลักหน่วยนะคะแล้วก็ใส่ศูนย์ยึดตำแหน่งของหลักสิบกันก่อน แล้วเราก็นำ3คูณ4นะคะ3คูณ4ได้เท่ากับ12ใส่2ในหลักร้อยและใส่ตัวทด1ในหลักสิบ ต่อไปค่ะ3คูณ7เท่ากับ21รวมตัวทดอีก1เป็น22ใส่2นะคะในหลักพันและใส่ตัวทด2ในหลักร้อย ต่อไป3คูณ5เท่ากับ15รวมตัวทดอีก2เป็น17เราก็ใส่ได้เลย ต่อไปนะคะเราก็จะ นำนะคะ ผลคูณของทั้ง3จำนวนมารวมกันแต่เนื่องจากว่าผลคูณนะคะในหลักหน่วยและผลคูณในหลักสิบมีค่าเป็น0เราก็สามารถที่จะ นำนะคะผลคูณในหลักร้อยนะคะ มาเป็นคำตอบได้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะลูก300คูณ574เท่ากับ 172,200 ค่ะ การใช้จำนวนในหลักหน่วยและหลักสิบเป็นตัวคูณได้ผลคูณเป็น0เมื่อรวมกับผลคูณที่ได้จากการใช้จำนวนในหลักร้อยเป็นตัวคูณก็จะได้เท่ากับผลคูณนั้นดังนั้นนะคะเพื่อให้การคูณรวดเร็วขึ้นจึงอาจใช้เฉพาะจำนวนในหลักร้อยเป็นตัวคูณได้ค่ะ มาดูกันอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ600คูณ2,108 เวลาที่เราจะแสดงการหาผลคูณในลักษณะของการคูณด้วยพหุคูณของ100เราจะนำจำนวนนะคะซึ่งไม่ใช่ตัวที่เป็นพหุคูณเป็นตัวตั้งซึ่งก็คือ 2,108 แล้วคูณด้วยจำนวนที่เป็นพหุคูณของ100ซึ่งคือ600จากโจทย์กำหนดนะคะไปเป็นตัวคูณ อันดับแรกค่ะใส่ศูนย์ยึดตำแหน่งของหลักหน่วยและหลักสิบ ต่อไปนะคะ600คูณ800ได้4800เราจะใส่8ในหลักร้อยแล้วเราก็จะทด4แต่4ตัวนี้นักเรียนต้องจำไว้ว่า มีค่าเป็น 4,000 นะคะลูก เพราะเนื่องจากว่าตัวต่อไปที่เราจะต้องใส่ผลคูณจะต้องอยู่ในหลักพัน ต่อไปค่ะ600คูณ0 10ได้0,000นะคะ รวมกับตัวทดอีก 4,000 ก็คือตัวนี้นะคะลูกเป็น 4,000 เราก็จะใส่ 4 ในหลักพัน ต่อไป600คูณ100ได้ 60,000 ใส่ 6 ในหลักหมื่น 600คูณ 2,000 ได้ 12 แสน ใส่ 2 ในหลักแสนนะคะแล้วก็ใส่ 1 ในหลักล้านค่ะ สรุปนะคะ 2,108 คูณด้วย 600 ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 1,264,800 ค่ะ ข้อสังเกตนะคะได้ผลคูณเท่ากับนำ6ซึ่งอยู่ในหลักร้อยคูณกับ 2,108 แล้วเติม 0 2 ตัวนั่นเองค่ะลูก สำหรับนะคะการบ้านที่เราจะมอบหมายให้ทำในวันนี้ให้นักเรียนนะคะทำการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ที่หน้า 100 นะคะจะมีอยู่ 2 ข้อใหญ่ ข้อ 1 ใหญ่จะเป็นการเติมผลคูณที่สำคัญนะคะเน้นย้ำเลยว่านักเรียนต้องใส่ตัวเลขให้ตรงหลักนะคะและจำนวนนะคะเมื่อเกินหลักร้อยนะคะ นักเรียนจะต้องใส่เครื่องหมายลูกน้ำหรือจุลภาคขั้นในระหว่างจำนวนที่ 3 และที่ 4 นะคะลูก ส่วนข้อ 2 ใหญ่เป็นการเติมจำนวนนะคะเพื่อให้ประโยคสัญลักษณ์นั้นถูกต้อง ไม่ยากนะคะลูกง่ายๆเลยลูก สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จบนะคะการเรียนการสอนในเรื่องของการคูณพหุคูณของ 100 กับจำนวนที่มากกว่า 2 หลักเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะ ทบทวนบทเรียนทุกๆวัน และก็ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้ครบนะคะ และที่สำคัญ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะลูกและทุกๆคนในครอบครัวค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ